นี่นะคะ น้องลูกค้ามาทำ จะมายืด volume นะคะ ยืดโคนดัดปลายแต่เส้นผมเขาไม่ไหวนะคะ ช่างก็เลยไม่แนะนำให้ยืดนะคะ ช่างแนะนำให้ทำเคราติน เคราตินแท้นะคะ เคราตินสังเคราะห์โปรตีนนะคะ ถ้าผมเราเป็นขนาดเนี้ยคือมีความช็อตความบวมของเส้นผมเราอย่าฝืนนะคะ ไม่ไหวอย่าฝืนนะคะ เรามาบำรุงก่อนนะคะ ให้ผมแข็งแรงแล้วค่อยมาทำ มายืดมาทำเคมีครั้งต่อไปนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จเรามาดูกันนะคะนี่ค่ะ ลูกค้าผมลูกค้าสดๆเลยนะจ๊ะแค่นี้ก่อนจ้าเดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะจ๊ะ นี่อ่านี่นะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ น้องนั้นน้องเขามาทำเคราตินนะคะ เคราตินแท้ของที่ร้านนะคะ เคราติน มิโซะนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตอนแรกเขาจะมายืดโคนดัดปลายแต่พี่ใหม่ไม่ทำให้ ทำเป็นเคราตินสดเคราตินสดแทนนะคะนี่ค่ะ อันนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วบำรุงสปาเคราตินเรียบร้อย นี่เราแค่เป่าผมไม่แห้งเฉยๆนะคะ จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ย ไม่ได้ยืดนะคะ นี่ทำเคราตินสด ผมน้องก็ไม่พร้อมที่จะยืดยืดไม่ได้ นี่ นี่ทำเคราตินแล้วเราเราเป่าเนี่ย ผมมันแข็งแรงขึ้นได้เท่านี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยผมผ่านการฟอกการทำสีมาหลายรอบมาก ผมช็อตมาด้วย นี่เราบำรุงกู้ผมพังได้ เนี่ยค่ะทำเคราตินสดผมลดการชี้ฟูด้วยนะคะ เนี่ยไม่ฟูเหมือนตอนมาครั้งแรกเลย นี่เราแค่เป่าลมให้แห้งเฉยๆก็ได้ประมาณนี้เลย น้องลูกค้ายังบอกว่าผมมันดีขึ้นเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาให้ดูอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวไดร์ให้เรียบร้อยก่อน นี่ผมไม่มีผมช็อตช็อตต้องทำตัวนี้นะคะเคราติน สังเคราะห์นะคะ มิโซะนะคะ นี่ค่ะ น้องเขามาทำเคราตินตัวนี้นะคะเคราตินมิโซะตัวนี้นะคะ กู้ผมพังนะคะ ทุก ทุกประเภทเลยใครสนใจร้านใหม่บิวตี้มีนะคะ มาได้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นผมยาวประมาณนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะทำเคราตินนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาให้ชมตอนเสร็จอีกทีนึงนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ นี่ลูกค้าท่านนี้ทำเคราติน เคราติน โสนะคะเคราตินแท้นะคะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เซ็ตทรงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผมลดผมสวยแล้วนะคะ นี่เซ็ตทรงลอนไปปลายนิดนึงนี่ค่ะ ผมสุขภาพดีขึ้นนะคะ ลดการชี้ฟูได้ตั้ง ระดับหนึ่งเลย เนี่ยค่ะ ทำไปแล้วเราอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ เราอย่าใช้แชมพูแรงนะคะ ใช้แชมพูเคราตินหรือแชมพูเด็ก ช่วยทำให้เคราตินอยู่ได้นานนะคะ นี่ค่ะ สวยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมมีสปริงขึ้นนะคะ อีกสองเดือนเจอกันใหม่ <laughs> อีกสองเดือนจะให้ลูกค้ามาทำอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้ยังไม่ให้ยืดผมนะคะ บำรุงไปก่อน นี่เสร็จแล้วนะคะ สวยแล้ว สุขภาพดีขึ้นเลย ผมทำเคมีตลอดเลยนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ผมชุ่มชื้นขึ้นมีความเงาขึ้นนะคะ ใครสนใจร้านใหม่บิวตี้ทำเคราตินสด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้ผมประมาณนี้ค่ะ ผมสั้น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มากู้ผมกัน ผมเสียกัน ให้ผมสุขภาพดีขึ้นนะคะ ไปก่อนค่ะ